สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมกฤษณะจากช่องเซฟดีอะไหล่ยนต์นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ตั้งใจจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเพราะเห็นว่ามันเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะก็จะมีอะไหล่อยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยที่มักจะได้ขายบ่อยๆแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็อาจจะได้เสียตังค์กันไปแล้วนั่นก็คือใบปัดน้ำฝนครับแต่ทีเนี้ยเพื่อนๆทราบไหมครับว่าใบปัดน้ำฝนจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดปลีกย่อยซ่อนอยู่นั้นพอสมควรและสำหรับใครที่ไม่เคยดูแลรักษาตัวใบปัดน้ำฝนคลิปนี้ก็มีวิธีการแบบง่ายๆนะครับเพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของใบปัดน้ำฝนให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้ได้จริงๆเลยนะครับเอาละครับจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูในคลิปกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ชนิดของใบปัดน้ำฝนกันก่อนนะครับเพื่อนๆหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่สองอย่างจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าเท่าที่ได้ขายกันบ่อยๆได้ซื้อกันบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณอยู่สองแบบซึ่งผมก็เลือกเอามาเลยนะว่าไม่อยากจะให้มันเยินเยอะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่ออันที่หนึ่งก็คือแบบที่เป็นมาตรฐานที่ใช้กันอยู่ในท้องตลาดเยอะที่สุดนะครับอันนี้เขาชื่อว่าแบบโครงเหล็กธรรมดาหรือว่าเป็น conventional ก็ได้ standard ก็ได้ก็แล้วแต่เราเรียกแบบนี้เจอกันเยอะมากที่สุดละในท้องตลาดมันจะมีลักษณะคล้ายๆไม้แขวนเสื้อนะครับคือมันจะโค้งๆหน่อยๆเนาะแล้วก็มีโครงเหล็กอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวยางของใบปัดน้ำฝนลักษณะของมันก็คือจากตัวเหล็กที่เป็นก้านของใบปัดน้ำฝนเนี่ยเวลาที่มันทำหน้าที่เนี่ยมันก็จะส่งกำลังไปกดตัวโครงเหล็กเนี่ยแล้วก็ส่งกำลังไปสู่ตัวยางเพื่อให้มันชิดแนบกับตัวกระจกให้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานง่ายๆแต่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะรถไม่ค่อยผลิตในลักษณะโครงเหล็กก็คือมันมีนวัตกรรมผลิตอะไรใหม่ๆมาเนาะซึ่งก็จะนำมาสู่ในแบบที่สองแบบที่สองเนี่ยคือแบบไร้โครงหรือว่าแบบ beam อันนี้ก็แล้วแต่จะเรียกนะภาษาอังกฤษนี่ก็มีตั้งแต่ retrofit flat wiper blade นะหรือว่า flat wiper blade upgrade หรือ beam ก็ <laughs> แล้วแต่จะเรียกเลยแล้วกันนะครับแบบใบปัดไร้โครงเนี่ยประเภทนี้รถใหม่ๆเนี่ยรุ่นหลังๆจะนิยมเป็นแบบนี้ถามว่าทำไมคือในแง่ของเขาเรียกบอกว่าเป็นด้านอากาศพลศาสตร์ <laughs> เขาใช้คำนี้แต่ผมขอตัดเข้าสู่การใช้งานเลยก็เลยนะเพราะว่าผมเองก็ใช้อยู่คือใช้ทั้งสองแบบนั่นแหละแต่ว่าแบบว่าไร้โครงเนี่ยรู้สึกว่ามันดีกว่าจริงๆนะครับเพราะเวลาให้เรากวาดน้ำเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเก็บได้ดีกว่ามันจะบอกว่าต่างกันมากเลยมันก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราเคยใช้ทั้งสองอย่างเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแบบไร้โครงเนี่ยมันจะเก็บเหนือได้กว่าอีกขั้นหนึ่งต้องลองซื้อไปใช้อะถึงจะเห็นภาพอย่างที่ผมบอกมันเฉือนกันไปแบบขั้นหนึ่งอะแล้วก็ตัวลักษณะยางเนี่ยถ้าเราไปจับจับดูเนี่ยมันก็จะนิ่มๆดีนะแล้วก็มันไม่มีเหล็กมาดามเหมือนกับแบบ standard standard คือเหมือนมีเหล็กมากดแต่อันเนี้ยไม่ได้ใช้ในลักษณะแบบเหล็กมากดต้องบอกว่าเป็นลักษณะของนวัตกรรมจริงๆนะเออ เวลาใช้งานแล้วดันเก็บน้ำได้เรียบ ทีนี้ในท้องตลาดก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆไม่ต้องไปจำอย่างอื่นให้มากนะถ้าจะไปซื้อไปหาเนี่ยก็จำไว้แค่สองอย่างนี้ก็พอละเอาละพอเรารู้ชนิดแล้วเนาะทีนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าแล้วเมื่อไหร่ดีล่ะที่เราอยากจะเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะผมอยากจะแนะนำวิธีที่เพื่อนๆดูเนาะว่าเออใบปัดน้ำฝนของเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพหรือยังอย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆเนื้อยางนะเวลาเพื่อนๆใช้เนี่ยถ้าเนื้อยางมันเริ่มแข็งเนาะมันเริ่มกรอบเนี่ยบางอันแห้งเลยบางอันมีรอยฉีกขาดเลยอย่างเงี้ยเวลาเพื่อนๆใช้ไปเนี่ยมันก็จะดังตึ๊ดๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับอันที่สองก็คือเวลาเพื่อนๆใช้มันรีดน้ำออกจากกระจกไม่หมดจดครับพอรีดไปแล้วมันมีรอยคงเหลืออันนี้เพื่อนๆเห็นแน่นอนเพราะว่าพอกระจกมันเปียกอะเปียกจากน้ำหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่พอปัดไปแล้วอ้าวมันยังเหลือรอยเหลือเยอะเลยเนี่ยอันนี้ก็สันนิษฐานได้เลยว่าใบปัดน้ำฝนมันเสื่อมละส่วนอันที่สามเนี่ยนะครับคือเวลาใช้แล้วมันจะสะดุดนะคือส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเริ่มแข็งนั่นแหละนะครับมันไม่นิ่มพอมันไม่นิ่มมันก็จะเหมือนมันมีอะไรเสียดสีอ่ะเพื่อนๆนึกเอาง่ายๆเอาวัตถุที่แข็งอ่ะลองไปขูดกับพื้นอ่ะกับเอายางหรือวัตถุที่นิ่มๆอ่ะไปขูดกับพื้นอ่ะอะไรมันจะมีเสียงดังกว่ากันแน่นอนฮะของที่มันเป็นลักษณะแข็งเนี่ยมันก็จะเสียงดังมากกว่านั่นแหละครับเพื่อนๆดูง่ายๆแค่สามเรื่องนี้ก็พอจะรู้ได้แล้วครับว่าใบปัดน้ำฝนเนี่ยมันเสื่อมแล้วล่ะก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนละทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะไปเลือกซื้อนะครับตอนที่เราจะเลือกซื้อปัจจัยที่เพื่อนๆจะต้องดูเนาะมีอยู่ประมาณสามอย่างนะครับอย่างแรกอันที่หนึ่งเลยก็คือว่าข้อต่อนะครับโอ้ข้อต่อนี่สำคัญมากเมื่อก่อนผมก็นึกว่ามันเหมือนกันหมดนะเพื่อนๆพอเอาเข้าจริงๆจากที่เราขายไปเจอรถหลายๆแบบเยอะมากโอ้โหมีเป็นแปดอย่างสิบอย่างเลยมั้งหลายอันนะอันเนี้ยเพื่อนๆต้องดูอาจจะถ่ายรูปหรืออาจจะถอดจากตัวจริงเนี่ยเราค่อยไปเทียบตอนซื้อคือมันมีข้อต่อตัวเนี้ยหลายอันถึงแม้ว่ามันจะมีแค่สองชนิดแต่ข้อต่อของรถแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอันที่สองนะครับนอกจากดูข้อต่อแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ดูว่าเดิมใบปัดน้ำฝนของเพื่อนๆเนี่ยเป็นแบบไหน standard หรือว่าเป็นแบบไร้โครงถ้าเพื่อนๆเดิมเนี่ยเป็นแบบโครงเหล็ก standard เนี่ยเพื่อนๆจะเปลี่ยนมาใช้ไร้โครงเนี่ยได้ทันทีแต่ถ้าเดิมเพื่อนๆซื้อรถมาแล้วมันเป็นแบบไร้โครงเพื่อนๆจะเอา standard มาใช้เนี่ยบางรุ่นได้บางรุ่นไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าหลังๆไอ้แบบไร้โครงมันถึงขายดีนะเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างจะใช้ได้ครอบคลุมจำนวนรถมากกว่านั่นเองและอันที่สามครับเพื่อนๆคือเพื่อนๆต้องวัดความยาวนะถ้าสังเกตเนี่ยในรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยฝั่งคนขับกับฝั่งข้างคนขับเนี่ยความยาวของตัวใบปัดไม่เท่ากันนะเขามักจะให้ทางฝั่งคนขับเนี่ยมีก้านที่ยาวกว่าถามว่าเพราะอะไรก็คนขับต้องเป็นคนที่มองรถใช่ไหมมองข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาเขาก็เลยเหมือนกับค่อนข้างให้ความสำคัญหน่อยและในแต่ละคันก็จะไม่เท่ากันอย่างที่ผมจะจำได้บ่อยๆเนี่ยถ้าเป็นวีโก้หรือ ดีแม็ก กระบะเนี่ยนะครับความยาวจะอยู่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบเก้า ยี่สิบสอง ก็ใช้ด้วยกันได้ฝั่ง ยี่สิบ ยี่สิบสองเนี่ยจะอยู่ฝั่งคนขับส่วน สิบเก้า ก็อยู่ฝั่งของคนนั่งข้างหรือถ้าเป็นเก๋งอย่างพวก Vios เนี่ยก็จะเป็น สิบ สี่ ยี่สิบสี่นะบางครั้งก็ สิบสี่ ยี่สิบสองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนใช้คือผ่าห่างกันนิดนึงเนี่ยจาก ยี่สิบสอง ไป ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบ ไป ยี่สิบสอง อะไรพวกเนี้ยหรือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยมีผลครับสามารถใช้ร่วมกันได้แต่สำคัญเพื่อนๆต้องมีขนาดเดิมก่อนมันจะได้กะถูกว่าจะมากขึ้นหรือเท่าเดิมหรืออะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นตอนที่เพื่อนๆไปซื้อใบปัดน้ำฝนเนี่ยสามอย่างเนี้ยต้องดูให้ดีนะหนึ่งข้อต่อสองอยากได้แบบไหนมีโครงไม่มีโครงแล้วอันที่สามก็คือวัดขนาดไปด้วยนะครับอันนี้ตอนที่เราจะซื้อนะทีนี้พูดถึงการดูแลเนาะคือจริงๆแล้วโดยปกติการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนเนี่ยโดยมากจะอยู่ประมาณหกเดือนหรือหนึ่งปีอย่างผมเนี่ยปีหนึ่งประมาณ สองสาม ครั้งเลยในการเปลี่ยนครั้งหนึ่งเพราะว่าขับรถทางไกลบ่อยนะครับเพราะนั้นรถก็จะไปเผชิญหลายสภาวะอากาศก็จะเสื่อมเร็วแต่ถ้าเพื่อนๆไม่บ่อยไม่ค่อยได้เดินทางส่วนใหญ่จอดรถอยู่กับที่อันนี้ก็อาจจะปีละครั้งก็ได้นะครับนอกนั้นก็ไปเช็คสภาพตามที่เมื่อกี้ได้นำเสนอไปทีนี้ปัจจัยอันหนึ่งที่จะทำให้มันเสื่อมเร็วหรือว่าอยู่ได้นานเนี่ยก็คือเรื่องของการจอดรถตากแดดเพราะว่าเพื่อนๆต้องไม่ลืมนะพอเราตากแดดเมืองไทยเป็นเมืองร้อนด้วยไอ้ใบปัดเนี่ยมันวางอยู่ที่กระจกใช่ไหมกระจกโดนแดดก็ร้อนกลายเป็นว่าตัวยางเนี่ยของใบปัดน้ำฝนโดนทั้งกระจกโดนทั้งแดดมันก็เลยเสื่อมเร็วแต่นะครับเพื่อนๆมีอันนึงนะที่เห็นคนชอบทำคือดึงนะดึงเขาเรียกอะไรดึงใบปัดขึ้นเนาะตั้งไว้ก็อาจจะเป็นส่วนที่คิดว่าเออวางไว้กับกระจกกระจกมันร้อนยางเลยเสื่อมเร็วก็เลยดึงตั้งไว้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอันนั้นเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเวลาเพื่อนๆดึงขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไปดูนะตรงก้านมันเนี่ยตอนที่เพื่อนๆดึงเนี่ยมันมีสปริงนะครับเพราะว่าไอ้ตัวสปริงเนี่ยมันช่วยในเรื่องการยึดให้ก้านเนี่ยมันติดกับกระจกแต่เวลาเพื่อนๆดึงขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นการง้างสปริงถ้าเพื่อนๆง้างทุกวันง้างบ่อยๆสปริงเนี่ยมันจะเสื่อมแล้วจะทำให้การปัดเนี่ยบางทีไม่ได้เสียที่ใบปัดน้ำฝนแต่กลายเป็นว่ามันจะเสียอยู่ตัวที่สปริงนี่แทนแล้วมันจะเป็นตลกร้ายก็คือว่าสปริงเนี่ยมันแพงกว่าใบปัดน้ำฝนนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆผมแนะนำเลยนะครับอย่าดึงขึ้นมาตั้งนะวางไว้มันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายผมจะบอกว่าราคาทั่วไปมันแพงไหมเพื่อนๆจะรู้เลยว่าควรที่จะวางไว้ไม่ควรดึงสปริงแล้วก็ต่อมานะการที่จะทำให้มันยืดอายุได้นะเมื่อกี้เราฟังไปแล้วว่ามันเสื่อมเร็วเพราะตากแดดวันนั้นเราก็ไปหาที่ร่มจอดดีกว่านะครับอีกอันหนึ่งก็คือการดูแลรักษาแบบว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเวลาเนาะก็ดึงขึ้นมาแต่มันมาตั้งค้างไว้นะแล้วเราก็เอาผ้าชุบน้ำเนี่ยแล้วก็มาลูดตรงใบปัดมันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้แต่แนะนำว่าเอาน้ำเปล่านะครับเพื่อนๆไม่ต้องเอาน้ำตัวน้ำยาเคมีอะไรละในส่วนที่เราจะลูดตัวยางใบปัดน้ำฝนเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวน้ำยาเคมงเคมีเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีผลกับตัวยางหรือเปล่าแต่โดยปกติตามที่ศึกษามานะครับอันนี้แนะนำได้ว่าแค่เอาผ้าชุบน้ำลูดก็พอละเพราะบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆไปจอดในแต่ละพื้นที่อาจจะมีเศษฝุ่นเศษใบไม้เกาะติดอยู่เพราะนั้นเวลาเพื่อนๆใช้เนี่ยกลายเป็นว่าสังเกตพอปัดมาทีนึงเนี่ยปรากฏว่ามีรอยเส้นเกิดขึ้นแต่ถ้าเพื่อนๆไปดูจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเศษใบไม้เศษอะไรพวกนี้มาเกาะติดอยู่ตรงใบปัดน้ำฝนนะเพราะนั้นการทำความสะอาดส่วนนี้มันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของใบปัดได้นั่นเองเอาละครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการดูแลนะดูแล ใบปัดน้ำฝน เดี๋ยวไว้อีกคลิปหนึ่งจะพูดถึงเกี่ยวกับน้ำที่เอามาฉีดไอตัวกระจกอะแล้วก็ใบปัดเนี่ยปัดนะครับเพราะว่ามันก็มีสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวจะลืมเนาะเมื่อกี้พอพูดถึงไอราคา ถ้าเปลี่ยนสปริงมันจะแพงกว่า เพื่อนๆทราบไหมครับว่าใบปัดน้ำฝนเนี่ยผมเองนะก็เป็นคนขายด้วยเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้ของปลอมทั่วๆไปนะครับส่วนใหญ่เนี่ยราคาไม่ถึงร้อยแต่เวลาไปใช้งานเนี่ยก็เป็นไปได้เลยนะฮะหกเดือนหรือ หนึ่ง ปีเนี่ยที่มันจะอยู่กับเราได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้แบบโอ้โหแพงมากๆหลายร้อยก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น หรือต่อให้อย่างดีที่ผมขายเนี่ยอย่างอย่างแบบไร้โครงเนี่ยนะที่ซึ่งผมก็ใช้เองนะราคาก็อยู่ประมาณร้อยกว่าบาทต่ออันนะสองอันคู่หนึ่งก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาท แต่ถ้าสปริงบางทีเขาไม่ได้ขายแค่สปริงนะครับเขาขายพร้อมก้านก้านนี่หลายร้อยนะเพื่อนๆผมนึงบอกว่าอย่าไปห่วงเรื่องใบปัดห่วงเรื่องสปริงที่จะเสื่อมดีกว่าเพราะนั้นอยู่ดีอย่าไปตั้งมัน แล้วก็ตัวราคาที่ผมให้เพื่อนๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่เพื่อนๆสามารถซื้อหาได้จับต้องได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นความรู้ที่ถ้าหากไปซื้อใบปัดน้ำฝนเจ้าไหนแล้วก็โอ้เริ่มหลายร้อยต้องสงสัยไว้ก่อนว่าโอ้คุณภาพมันอัศจรรย์อะไรขนาดไหน และสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยชอบในข้อมูลที่ผมและทีมงานมานำเสนอเนาะก็อยากจะให้เพื่อนๆให้กำลังใจผมกับทีมงานด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับถ้าใน YouTube ส่วนใน Facebook เพื่อนๆกดถูกใจหรือกดไลค์กด Follow ติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรายการโปรดหรือกด See First นะครับเผื่อที่ว่าเวลาพวกผมและทีมงานโพสต์คลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใคร แล้วก็ในแพลตฟอร์มอื่นๆ ตอนนี้พวกเราเนี่ยก็มีต้องบอกว่าแทบจะมีทุกแพลตฟอร์มหลักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Instagram Twitter หรือแม้กระทั่งใน TikTok นะเพื่อนๆก็พิมพ์ Savedee ขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอทางช่องของพวกผมได้ ส่วนรายละเอียดอันอื่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวใต้คลิปก็จะมีบอกไว้ให้เพื่อนๆไปติดตามดูได้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.